สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับเนาะตอนนี้แอดก็มาอยู่ บ้านของพ่อจิตแล้วเนาะครับท่านผู้ชมตองวดกับบ่ได้มาเนาะครับเนาะมันไกลเนาะ ก็ห่างจากบ้านแอดมันก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ้านนี้เราก็มาตามถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว เราก็มาตามให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องเฮาก็ถามมาหลาย เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็สิมาตามก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วเพราะว่ามันไกลจากบ้านแอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลข เลขพ่อเพิ่นก็เข้ามาสามงวดสี่งวดติดแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเฮาก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ สามงวดสี่งวดนี่ยังบ่เคยหลุดเคยพลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
แต่ว่ามันทุ่มบ่
สวัสดีครับ
ครับมาติดตามกัน
มันหลายบ่ได้
มาตาม
ต่อเนาะ
โค้งสุดท้ายที่พ่อบัดนี้
เอาโค้งสุดท้ายนี่คุณพ่อฝันดีป่ะครับผม
บ่ฝันหยังเลยวะฝันแต่มื้อเที่ยงแต่แต่บ่ได้ซื้อซื้อมาแล้วบ่ฝันไหม
โอ้
อืม ที่ว่าที่ว่าไปฮักมาใหม่แล้วใหม่นี่ไอ
พ่อเสีย
แต่เอาหน่อไม้หั่นตั้งมื้อเที่ยงบ่ได้ซื้อ
เอามือเอามือมือเสียงเบิงเสียง
เมื่อเสียงเบิ่ง
เออ
เลขเบิงเนี่ย
ยังเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็
ครับผม
สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ล่ะ
อืมคุณพ่อได้ฝันเกี่ยวตัวนั้น
โอ้สามเจ็ดเจ็ดสาม
อืมจำมาติดตัวนี้เห็นว่าว่าแม่นนี่สิเป็นหน่อไม้เพิ่งฝันใหม่ก็บ่จัก
โอ้
ครับผม
แต่บ่ซื้อแล้วนะบ่บ่ฝันไหม
อืม
โอ้
เอาฝันบ่ฝันกับ คู่เทียคู่งวดแหละพ่อซื้อมานี่เข้าตลอดแต่บ่เคยฝันเทียเนาะพ่อเนาะ
บ่ฝันเลยว่าสอง
อืม
แต่ว่าเลขพ่อเนี่ยตารู้จักกับพ่อมาจากงวดละสี่งวดห้างวดยังบ่ยังบ่หลุดจักงวดเด้นี่เข้ามาต่อเนื่องเลย
สามงวด ถ้าปีนี้บ่ทันได้ผิดจังหวัดนี่แต่ว่าเจ้าของซื้อบ่ถือซื้อซื้อบ่กลับ
ครับ ซื้อเลขบ่กลับพ่อซื้อ
โอ้
เออซื้อบ่กลับพร้อม
เลขบ่กลับ
ครับผม
พ่อซื้อเลขบ่มักกลับเด้เอาตรงๆเลย แต่ว่าปีนี้ยังบ่หลุด
บ่หลุดจักเที่ย
แต่ว่าผมรู้จักพ่อมาหัวแต่สี่งวดถึงห้างวดนี่ล่ะยังบ่หลุดจักงวด
ตั้งแต่แต่คุณบ่ตั้งแต่
อยู่วัดภูสิ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
ครับผมบ่เคยรู้สึกเทียเนาะพ่อเนาะ
มันยังบ่หลุดจักเทื่อ
อ่าเทียกับเขาตกกลับแต่ว่าเขาตลอด บัดนี้คุณพ่อนี่ ซื้อแล้วไปเอาไปมาเสี่ยงเบิ่งแต่ว่าฝันแต่ว่ากับเขาคือเก่าเนาะพ่อเนาะเอางวดนี้โค้งสุดท้ายพ่อจะเน้นตัวใดเฮ็ดให้จังไดเอาให้คุณพ่อเขียนให้ตัวใหญ่ๆปนยิ้มเลยเลยพ่อเอา
มันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้ มันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้
เอาพ่องวดมื้อนึงได้หลายปานใด
มันได้หาตัวซื้อหาตัว
เลขมันเข้าตรงๆบ่แม่นบ่
เออเข้าตรงๆนั่นล่ะ
เข้าตรงๆเลขงวดมื้อนึง
แต่บ่กล้าทุ่มมันเด้
ครับ
บ่กล้าทุ่มติครับ
อืม
โอ้ได้เท่านี้น้อยเก็บเก็บกุ้งเก็บซิวไปก่อนก็ได้พ่อ
บาดนี้มี
คุณพ่อ
บาดมีทุนแล้วก็สิเฮ็ดเอาตัวบาดนี้
ล่างวิ่งมันบ่พ่อ
โอ้ วิ่งล่างวิ่งล่างวิ่งล่างเจ็ดตัวนี้
เจ็ดกับสาม
โอ้โอ้เจ็ดรองสาม วิ่งเจ็ดรองสามเด้อพี่น้องเด้อเลขพอเพิ่น
ครับผม
บ่หลุดบ่พลาดจักเที่ยเลขวิ่งบ่มีผิดหวัง
อ่า บนวิ่ง
เอาว่าจะวิ่งสาม
วิ่งเก้ากับสามอีกบนโอ้เสียไว้สามส้นกันสามติดข้างล่างข้างบนตัวนี้
อืมโอ้ โอ้สามมาแห้งตัวนี้
ครับสามมาแห้งข้างล่างข้างบน
โอ้ให้เน้นให้เน้นสาม บนให้เน้นที่สาม
จับคู่เจ็ดสาม สามเจ็ดพ่อกลับมีพรเรียบร้อยใช่ไหม
เจ็ดสามสามเจ็ดไกลพอ
อ่าสองเจ็ด อ่าคุณพ่อกลับให้เรียบร้อยครับผม
ครับบ้านนี้
อืมบ่กลับบ่ได้นะพ่อเนาะ
อืม
เอาที่ที่กินมันเด็กสามหางเนี่ยพ่อเนาะ
ตอนนั้นแหละ
เจ็ดสามสามเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้ยมันคือยากจะนอกบ้านนี่
เอาละครับวันนี้บนพ่อจะให้จักหางกัน
มื้อเช้านี่ไปหาลอตเตอรี่ตลาดก็ยังบ่ได้อยู่ เจ็ดสาม
สามเก้า
เก้าเนาะ สามเจ็ดขึ้นต่อ
อ่ะ ก็สามเจ็ด เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เก้าสาม เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ตัวเก้าไอ้เจ็ดเก้านี่คุณพ่อบอกกลับมันบอกครับผม
อ๋อ
อ่ากลับแต่
โอ้บ่กลับเอาตรงๆเลย
แต่สามเก้าเก้าสามสามเจ็ดเจ็ดสามพอกลับเนาะแต่ว่าเจ็ดเก้านี่พ่อบอกกลับให้อ้าวท่านผู้ชมนี่ก็คือ บนสามหางล่างสองหางเท่านั้นผู้ชม
พ่อมักตัวใด
บนเนี่ย
อันนี้บนบนให้เน้นสามเก้า
สามเก้ากับสามเจ็ด ส่วนล่างสามเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสองสามหางท่านผู้ชม
โอ้เจ็ดสอง
ไม่เป็นเลขสามตัวพอ สามตัวพอที่จับเอาลักลอยไม่ใช่ตัวไหนพอ เอาบนนี่ บนแค่คู่หนึ่ง โอ้ศูนย์สามเก้าถ้าเลขบนศูนย์สามเก้านะพอเนาะเอาศูนย์มาเป็นหลักร้อย นะครับผม ครับ ครับผมโอ้ศูนย์สามเก้ากับศูนย์สามเจ็ดถ้าเป็นบนนะครับ อ่า เป็นบนพอให้เรียบร้อยนะครับผม
เอาร่องตัวหนึ่งหมด
ครับผมร่องตัวใดพอ
ร่อง ร่อง
ตัวร่องก็ศูนย์สอง
ร่องกับศูนย์สองบอกพอ
ตัวนี้คือการแก้มากบน
ครับผมเพื่อมาบนเนาะ อ่าศูนย์สองนะครับผม อ่านี่ท่านผู้ชมคุณพ่อเน้นโค้งสุดท้ายกันแล้วเด้อเพื่อนผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้
แต่ว่าวิ่งนี่บ่พลาดดอก
ว่าเลยวิ่งพ่อบ่เคยรุด
โอ้ได้วิ่งนี่บ่เคยรู้จักเทียนเนาะพ่อเนาะบ่พลาด
บ่เคยรุดจักเที่ยเลยพ่อ
มันมันจักกี่งวดจักงวดก็บ่เคยพลาดเทียนเนาะพ่อได้วิ่งพ่อเนาะ
ทีนี้บ่พลาดสักเทื่อดิ
ครับผม
เทควิ่งนี่สิบ่บ่พลาดดอก
อืม อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาไปเสี่ยงโชคกันงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคม นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าพ่อจิตเงินล้านให้วิ่งบนให้วิ่งล่าง อ่าเจ็ดกับสาม อ่าจับคู่ก็เจ็ดสามสามเจ็ดกลับให้พร้อมนะครับผมสองเจ็ดเจ็ดสอง อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แต่ตัวกันก็มีศูนย์สองนะครับผม อ่าส่วนวิ่งบน ก็มีเก้ากับสาม อ่าเห็นชัดเจนไหมครับผมเห็นชัดเจนไหมแล้วก็จับคู่ก็สามเก้า อ่าสามเก้าเก้าสามสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับผมตัวกันก็คือเจ็ด เก้ากับศูนย์สองนะครับผม อ่าถ้าเลขสามตัว คุณพ่อเอาศูนย์มาจับเป็นหลักร้อยก็สามอ่าศูนย์สามเก้าศูนย์สามเจ็ดนะครับผม อ่าครับแคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม อ่านะครับคุณพ่อเด่นใต้น้ำ อ่าลอตเตอรี่ก็ให้ผู้ชม เอฟ ซี ไปหาเสี่ยงโชคกัน
เอาพ่ออัน อันอยุนอันเลขชุดนี่พ่อจัดตัวใดหนักกว่าหมู่นี่
พ่อกัน
โอ้เอาท่อกันเลย
ตัวที่ตัวที่พ่อขีดใต้ขีดใต้เห็นบ่
บนนี้บ่ได้ซื้อ
โอ้ผมว่าที่ซื้อแต่ว่าพ่อซื้อคือตัวล่างก่อน
ซื้อตาราง
ครับพ่อจัดหนักตัวล่างก่อนเนาะ เอาซ้ำกันได้ตีพ่อ
ซ้ำกัน
โอ้ซ้ำกันมาเลย
ครับ ถ้ารักพี่ก็เสียดายน้องเนาะพี่น้องเนาะ
คิดว่าเจ็ดหนึ่งมันมาอยู่นี่
รักพี่เสียดายน้อง ก็ได้เอาทั้งสองเอามาเสมอกันด้วย
บ่ออกไปบ่ออกไปใช้ตัวอื่นหมดเจ็ดนี่ออกใช้พวกนี้ล่ะ
ครับผมอืม
ใช้พวกนี้
ครับผม
โอ้เลขเก่า
ครับ เอาเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยพี่น้องเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะ
ถ้าเก่าก็ว่า
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับผม ก็จะมาสรุปตัวเลขของพ่อจิตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาสรุปตัวเลขของพ่อจิต ว่าเลขพ่อมันเข้ามา สี่งวดหางวดติดแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ล่างพ่อให้วิ่งเจ็ดล่องสามเนาะครับเนาะให้เด่นที่เจ็ด จับคู่ให้กับเจ็ดสาม สองเจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวกันตัวร่องก็คือศูนย์สองนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาฟังมาอีกรอบเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขของพอเพิ่นเขียนเนี่ย เลขสามก็คือเลขสองเนาะครับเนาะ คือ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเด้อเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวกันตัวร่องคือศูนย์สองนาะครับเนาะอันนี้ล่างนะครับเนาะล่าง บานนี้บนพ่อขึ้นก็ให้ เก้าสามสามเก้าเจ็ดสามสามเจ็ด แล้วเจ็ดเก้านาะครับท่านผู้ชม ตัวกันตัวร่องพอมันก็ศูนย์สองคือเก่าเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะศูนย์สองตัวกันตัวร่องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบัดเลขสามตัวครับ สาม เฮ้ยโทษครับบ่ผิดบ่ถือขอโทษขออภัยหลาย ศูนย์สามเก้าศูนย์สามเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม มักกะตามบ่มักกะพานได้เนาะครับเนาะทั้งช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทาง คันตกเลขในใจเขาก็จัดแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ตัวเลขพ่อก็เข้ามาสี่งวดห้างวดละ แต่ว่าเลขวิ่งเลขเลขวิ่งพ่อบ่เคยหลุดเด้อครับเด้อ สายวิ่งสายแล่นก็บ่ควรพลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะล่างวิ่งเจ็ดรองสามบนวิ่งเก้า รองสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแสดงว่าเด่นสามทั้งบนทั้งล่าง เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม